สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เอามาดูอบตหำครับ โอ้ ยังแจ๋วเหมือนเดิมสติ๊กเกอร์ก็ยังเยอะเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับ กับทางฮาลือโหด เอา มาดูครับ ถอยไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้คนละกี่เที่ยวนะครับกับสภาพ โหดโหดดุดุนะครับ เอา คันนี้นี่ขาจมครับนี่ ร็อกกี้ โอ้ย อบตหำก็ ขี่กลับไปกลับมาครับ เอา โอเคสั่งให้ออกไปก่อนครับ โอ้ยมาตันทางเขาเนาะ เขาสิออกเนาะ เจ้าของมิได้สิถอย เอา เอามาดูร็อกกี้ครับโอ้ยนี่ครับขาจม โอ้ ต้องเบียดฝั่งนี้เยอะๆครับ เอา <laughs> เอา ถึงเขตปลอดภัยแล้ว